สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาของม.5 นะครับ เรื่องเลขยกกำลังนะครับ ก็มาจนถึงเรื่องย่อยเรื่องของการ คูณแล้วก็การหารรากที่2สำหรับ EP ก่อนหน้านี้ครูสอนไปแล้วในเรื่องของการบวก วันนี้เราจะมาดูการคูณกับการหารบ้าง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปดูกันเลยทำยังไงเริ่มที่ตัวอย่างที่1ครับเขาบอกว่าจงหาผลคูณของ4 root 3คูณ5 root 3หลักการง่ายๆครับ ตัวเลขที่อยู่นอกเครื่องหมาย square root สามารถคูณกันได้เลย อย่างตัวนี้เห็นไหมครับ เลข4กับเลข5อยู่นอก root ครูก็จับมาคูณกันเลย นะครับ ส่วนตัวที่เป็น square root ก็จับคูณกันเช่นกัน อย่างอันนี้4คูณ5ได้20ครูเขียนเลยนะครับ เป็น20คูณ พวกเครื่องหมาย square root นะครับ เราก็จับมันคูณกันเลยนะครับ ก็เป็น3คูณ3ลักษณะนี้นะครับต่อมา ข้างนอก root ก็คือ20คูณ ในเครื่องหมาย root เหมือนกัน2ตัวครับ คือ3กับ3ดึงออกมานอกเครื่องหมาย square root ก็ได้3เพราะฉะนั้น20คูณ3ตรงนี้ได้60โอเคนะครับ ข้อนี้ง่ายๆไปดูตัวอย่างที่2ต่อเลย2 root 5คูณกับ3 root 10โอเคนะครับ2กับ3อยู่นอก root เราก็จับมาคูณกันปกติ root 5คูณกับ root 10แต่ root 10เนี่ยนะครับนักเรียน root 10 10ตัวนี้มันคืออะไร10ตัวนี้มันคือ5คูณ2สามารถแยกตัวประกอบได้เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็น2คูณ3ครูเขียน6เลยนะครับ6คูณ square root 5คูณนะครับตัว10ตัวนี้นะครับ10ตัวนี้ครูจะเขียนเป็น5คูณ2ก็เป็น5คูณ2โอเคนะครับ คราวนี้เรียนสังเกตดูตรงนี้ เห็นไหม5เหมือนกัน2ตัวนะครับ5เหมือนกัน2ตัวก็ดึงออกมาได้ ครูใช้ปากกาคนละสีแล้วกัน 5เหมือนกันนะครับ ดึงออกนอก square root พอดึงออกมานอก square root ก็มาคูณกับตัวเลขที่อยู่ตัวนอก ก็คืออะไรเอ่ยก็เป็น6คูณ5ข้างใน root เหลือ2ก็ปิดไว้นะครับ ฉะนั้น6คูณ5เท่าไหร่ครับ6คูณ5ได้30 root 2ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอย่างที่2โอเคไปดูตัวอย่างที่3เลยครับ ตัวอย่างที่3จงหาผลคูณของ root 18คูณ root 45 root 18คูณ root 45แล้วก็จับคูณกันนะครับ ก็คือ18คูณกับ45 นะครับตรงนี้เราก็มาดูทีละตัว18คืออะไร18คือ9 2 18 9 2 18 9สามารถแยกออกได้เป็น3คูณ3เพราะฉะนั้นก็ได้2คูณ3คูณ3ตัวนี้คือค่าของ18นะครับ ต่อไป45 45 9 5 45 9 5 45 9ก็คือ3คูณ3คูณ5ลักษณะแบบนี้คราวนี้เราก็ไปดูมีตัวไหนเหมือนกันบ้างมี3ตัวนี้ แล้วก็3 2ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เท่าไหร่ครับนี่ เราก็จะได้เป็น3ตัวแรกที่3 2ตัวแรกที่ดึงออกมานะครับคูณกับ3ตัวหนึ่ง ในรูทเหลืออะไรเอ่ย ในรูทเหลือ2กับเหลือ5ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ3คูณ2เป็น9 2กับ5ดึงออกมาไม่ได้ก็คูณกันเลยครับ2คูณ5เป็น10เพราะฉะนั้นข้อตัวอย่างที่3ก็ตอบ9รูท10โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4เนี่ยจะใช้สมบัติเรื่องของสมบัติการแจกแจง2 square root 3คูณกับ3 root 3ลบ2 root 12นักเรียนดูสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับหรือเป็นเครื่องหมายบวกก็ได้นะแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายคูณนักเรียนจับคูณกันได้เลยนะไม่ต้องแจกแจงถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับคูณได้เลยแต่นี่เป็นบวกลบต้องใช้สมบัติการแจกแจงแจกแจงยังไง ก็แจกแจงตรงนี้กระจายเข้าไปครับนักเรียน กระจายตรงนี้เข้าไปเราจะได้2 root 3คูณ3 root 3เจอเครื่องหมายลบใส่เครื่องหมายลบครับ แจกแจงเข้าไปอีก ก็เป็นเท่าไหร่ครับ2 root 3คูณกับ2 root 12โอเคนะครับตัวไหนคูณกันได้คูณเลยนะครับตัวเลข2กับ3ที่อยู่นอก square root คูณได้เลยครับอันนี้คูณเลยเป็น6 square root 3คูณ3อย่างนี้เนาะ ลบครับ2คูณกับ2นะครับเป็น4 square root 3คูณ12แยกออกเป็นอะไรได้บ้างครับ12ก็คือ2คูณ2เป็น4คูณ3เป็น12เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนตัวที่แยกตัวประกอบแล้วนะครับ ก็คือ3คูณ2คูณ2ครูเขียนอย่างนี้ โอเคนะครับตรงนี้เหมือนกัน2ตัว ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น6คูณกับ3ลบ4ตรงนี้เหมือนกันอีก2ตัวครับนี่3นะครับก็คูณ3 คูณ3เดี๋ยวครูใส่ให้เหมือนกันดีกว่า คูณ3อย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีตัวนี้เหมือนกันอีกนะครับ ก็เป็นคูณ อะไรเอ่ยคูณ2ข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับข้างหน้าได้18 6 3 18ลบครับ4 3 12 12 2 24 18ลบ24เหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนเหลือลบ6ตัวอย่างที่3ก็เสร็จเรียบร้อยแจกแจงเข้าไป ต่อมาครับมาดูตัวอย่างที่5ต่อเลย จะเป็น5รูท80คูณ2รูท150นะครับทั้งหมดส่วนด้วยรูท120ตรงนี้ก็ใช้หลักการนะครับ5กับ2อยู่นอกวงเล็บคูณก็ได้เลยครับ5กับ2ส่วนข้างบน ก็จับรวมกันนะครับ80คูณ150หารนะครับ120จับให้มันมีรูทเดียวนะครับ อันไหนตัดได้ตัดครับมี0ตัด0นะครับอย่างละตัว ต่อไป เราก็มาแยกนะครับตัวนี้ตัวอย่างแยกได้แยก ครูใช้สีแดงต่อแล้วกัน5เข้าไป5คูณ2เป็น10นักเรียนก็เขียนเลยต่อมา80นะครับ80ก็คือเท่าไหร่รูท80ก็แยกออกตัวประกอบได้งี้นักเรียนเขียนนี้แล้วกันนะครับ80ก็คือ2คูณ2คูณ2เป็น8นะครับ10ก็คือ2คูณ5โอเคนะครับ ส่วน15 15ก็คือ5คูณ3 5คูณ3 15ส่วน12 12แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ครับ12แยกตัวประกอบ2คูณ2เป็น4 4คูณ3เป็น12ตัวไหนตัดได้ตัดนะครับ2ตัด2ครับ2ตัด2 3ตัด3โอเคนะครับครูขออนุญาตเขียนด้านล่างนะครับ10อยู่ข้างนอกก็เขียน10เหมือนเดิมนะครับอย่าลืม คราวนี้ตัวนี้เหมือนกัน2ตัว ดึงออกมานะครับเหลือนอกรูทคูณ2เดี๋ยวครูใช้ปากกาสีแดง คูณ2นะครับ ต่อมามี5เหมือนกันอีกแล้วนะครับ5เหมือนกัน2ตัว นะครับก็คูณ5 10คูณ2เป็น20 20คูณ5ได้เท่ากับ100 เสร็จเรียบร้อยใน square root ก็ไม่เหลือตัวเลขแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อตัวอย่างที่ 5 ก็ตอบ 100โอเคไปดูต่อครับตัวอย่างที่ 6 วงเล็บ3 root 2บวก root 3คูณกับ4 root 2ลบกับ root 3นะครับตรงนี้นักเรียนก็กระจายเข้าไปนะครับกระจายเข้าไปที่ตัวกระจายแบบนี้นะครับ กระจายเข้ามาอันนี้ครูจะเขียนเลยนะครับเดี๋ยวบรรทัดไม่พอก็ได้12นะครับ3คูณ4เป็น12 root 2คูณ2ต่อด้วยกระจายต่อ ตัวเลขข้างหน้านี้เลข1นะครับเพราะฉะนั้น3คูณ1ได้3เจอเครื่องหมายลบใส่เครื่องหมายลบครับนักเรียนก็เป็นลบ3 root 2คูณ3จับ root คูณ root ต่อมากระจายต่อครับ ข้างหน้านี้เลข1เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับนี่ ก็ได้ บวก4 root 3คูณ2กระจายต่อครับบวกเจอลบได้ลบ ก็ได้ลบ root 3คูณ3โอเคอันนี้ก็ได้12ตัวนี้เหมือนกัน ดึงออกมาเลย ก็ได้2ลบ3อันนี้นะครับ2คูณ3ได้ root 6เขียนไป root 6บวก4 3คูณ2ก็ได้ root 6ต่อมาครับอันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ3เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาครับ ก็ได้3ข้างหน้า12 2 24คราวนี้นักเรียนมาดูตรงนี้ลบ3 root 6บวก4 root 6ลบ3บวก4เหลือ1นะครับนักเรียน ก็เลยกลายเป็นบวก1 root 6โอเคไหมครับล่ะลบ3ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนลบ3 24ลบ3เหลือ21บวก1ไม่นิยมเขียนก็ใส่แค่ root 6โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ21บวก root 6นะครับสำหรับตัวอย่างที่6ก็ ไม่ยากก็ครูมีแบบฝึกหัดให้ลองทำ ก็คือในแบบฝึกหัดที่ 2.6 นะครับแบบฝึกหัด 2.6 แล้วก็มีแบบฝึกหัด 2.7 นะครับ 2.7 เนี่ยถ้านักเรียนจำสูตรได้หรือถนัดใช้สูตรก็สามารถใช้สูตรได้เลยส่วนแบบฝึกหัด 2.7 ข้อ 4 5 6 หมายถึงยังไงนะครับครูก็เขียนให้อย่างนี้ก็ได้นะครับเขียนให้นิดเดียวนะครับตามมา ยกกำลังสองนะครับ2ยกกำลังสองคือ2คูณกัน2ตัวเพราะฉะนั้น square root 6ลบ square root 6ลบ root 5ทั้งหมดยกกำลังสองมันก็คือหมายถึง มีวงเล็บแบบเนี้ย คูณกันอยู่2วงเล็บ นะครับวงเล็บตัวนี้คูณกัน2วงเล็บ นะครับ ที่เหลือก็นักเรียนก็สามารถทำต่อได้เลย นะครับหรือนักเรียนจะใช้ อะไรล่ะใช้ สูตรของกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ถ้าใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้นักเรียนจะได้เท่าไหร่นี้ หน้ากำลังสอง ลบสอง หน้า หลัง นะครับบวกหลัง ยกกำลังสองอันนี้ยังไม่เสร็จนะนักเรียนต้องทำต่อเองนะครับนี่ นักเรียนต้องทำต่อเองอันนี้ก็เช่นกันก็หาค่าทำต่อเอง ก็ฝึกทำเอาก็แบบฝึกหัดก็ถึง2จุดเท่าไหร่แล้วนี่ 2.7 สำหรับ EP หน้าครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำตัวส่วนไม่ให้ติดเครื่องหมายกรณีที่2สำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อน ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจครูด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย